กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมคำนูณ สิทธิสมาน สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในฐานะ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ ภาคสี่การปฏิรูปและการสร้างความปรองดองเนี่ย เป็นบทบัญญัติที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในร่างรัฐธรรมนูญครับ เพราะว่าเป็นบทบัญญัติที่แตกต่างออกไปจากรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่เคยมีมา และก็อาจจะแตกต่างจาก รัฐธรรมนูญของต่างประเทศด้วยนะครับ บทบัญญัตินี้จะมีอยู่ทั้งสิ้น ยี่สิบสอง มาตราตั้งแต่มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นบททั่วไป สอง มาตรา เป็นหมวด สอง การปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรม สิบเจ็ด มาตรา และหมวด สาม การสร้างความปรองดอง สอง มาตรา นะครับ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่านี่เป็นหนึ่งในกลไกที่รัฐธรรมนูญชั่วคราว มาตรา สามสิบห้า วงเล็บ สิบ ได้วางกรอบไว้ว่าจำเป็นที่จะต้องมีกลไกที่มีประสิทธิภาพ ที่จะผลักดันให้มีการปฏิรูปเรื่องสำคัญต่างๆให้สมบูรณ์ต่อไป แต่นอกจากจะเป็นบทบังคับหนึ่งในบัญญัติสิบประการของรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นเป้าหมายในหัวใจของ สามสิบหก ดวงของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทุกคน ที่ต้องการให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นเครื่องมือในการเริ่มต้นยุติวิกฤตที่ยาวนานมา เกือบสิบปีครับ ภาคที่สี่นี้ก็เหมือนการเหลียวมองอดีตและแลไปในอนาคตข้างหน้า การเหลียวมองอดีตก็คือการนำชาติสู่สันติสุข การมองไปในอนาคตข้างหน้าก็คือการหนุนสังคมที่เป็นธรรม ซึ่งเรามองว่าทั้งสองประการนี้เนี่ย จะต้องกระทำควบคู่กันไป เพื่อเป็นการ พยายามที่จะยุติวิกฤตที่ดำเนินมา และเรามีความเห็นว่า ถ้าจะเขียนร่างรัฐธรรมนูญแต่เพียงว่าจะต้องมีการปฏิรูปไปในทิศทางใด จะต้องมีการปรองดองไปในทิศทางใดแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็จะเป็นเพียงแค่ วรรณกรรมงดงามอีกเล่มหนึ่งและก็เป็นเล่มโต ที่วางไว้บนหิ้งเคียงข้างงานของคณะกรรมการอิสระชุดต่างๆที่มีชื่อเกี่ยวกับการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองในอดีตหลายปีที่ผ่านมานี้ ก็ล้วนมีข้อเสนอดีๆแต่ไม่เคยนำไปสู่การปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้น ส่วนสำคัญที่สุดก็คือเราได้เขียนกลไกที่จะทำให้เกิดการปฏิบัติจริง ตามมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ สิบ ให้อยู่ในภาคสี่นี้ ท่านประธานครับความขัดแย้งที่ก่อให้เกิดวิกฤตนั้นต่อเนื่องมาเกือบสิบปีแล้วทำให้ประเทศชาติเสียหายมหาศาลเหลือคณานับ ผมลองทดลองนับดูนะครับ หากจะนับตั้งแต่มีการชุมนุมสาธารณะที่ปิดถนนกลางกรุงเทพเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า จนถึงการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น รวมระยะเวลา ชีวิตของประเทศทั้งสิ้น แปด ปี หรือ แปด ปีเศษนะครับ ประเทศไทยมีการชุมนุมสาธารณะในลักษณะปักหลักพักค้าง ปิดถนนกลางกรุง ของทุกฝ่ายรวมกันแล้ว เจ็ดร้อยหนึ่ง วันครับ อันนี้นับรวมเฉพาะในกรุงเทพ นับรวมเฉพาะที่มีการปิดถนนปิดที่สาธารณะนะครับ คิดคำนวณกลมๆแล้วก็เป็นระยะเวลาเกือบสองปี ถือเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งในสี่ของแปดปีครับท่านประธาน จากสถิตินะครับมีคนตายจากทุกเหตุการณ์รวมทุกฝ่าย ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนที่ประมาณนี้ก็คืออาจจะมีผู้บาดเจ็บแล้วเสียชีวิตในภายหลังนะครับ มีผู้บาดเจ็บทุกฝ่ายที่จดบันทึกไว้ทุกเหตุการณ์รวมแล้ว สามพันสามร้อยแปดสิบแปด คน ค่าเสียหายจากเหตุการณ์ชุมนุมโดยตรงอาทิงบประมาณด้านความมั่นคง ความเสียหายจากการชุมนุมในด้านสถานที่ทรัพย์สิน ชีวิต รวมถึงค่าชดเชย ที่ตั้งงบประมาณจ่ายไปแล้วจากภาครัฐ รวมทั้งค่าจัดการเลือกตั้งที่ไม่ประสบความสำเร็จ สองครั้ง ประเมินรวมโดยสังเขป หกหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ล้านบาทครับ ความเสียหายทางเศรษฐกิจอื่นๆที่เป็นผลกระทบตามมา ไม่เคยมีหน่วยงานใดรวบรวมและประเมินไว้อย่างเป็นทางการ แต่จากที่ผมได้ลองทดลองรวบรวมจากข่าวสารต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาท อันนี้ยังไม่นับความเสียหายที่ประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้อีกครับ ทั้งความเสียหายทางเศรษฐกิจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียหาย ทางสังคม ทางชีวิตจิตใจของผู้คนที่ต้องมีความขัดแย้งแตกแยกกัน แม้กระทั่งในครอบครัวเดียวกัน และถ้าความขัดแย้งนี้ยังไม่ยุติ จะมีความเสียหายตามมาอีกมหาศาลแค่ไหน ประเทศไทยจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวในอนาคตหรือไม่ ท่านประธานครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ในภาคอื่นๆ รวมทั้งภาคนี้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างระเบิดเวลาของความขัดแย้งขึ้นมาใหม่แต่ประการใด ระเบิดเวลาแห่งความขัดแย้งนั้นมีอยู่แล้ว และยังคงมีอยู่ นับเฉพาะยอดของภูเขาน้ำแข็งนั้นอาจกินเวลาเพียงเกือบสิบปีเท่านั้น ถ้านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่หากนับรวมถึงฐานของภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำ อาจต้องย้อนไปไกลได้หลายสิบปี นับตั้งแต่เราเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจตั้งแต่หลังปีกึ่งพุทธกาล ระเบิดเวลา ลูกนี้เพียงแต่หยุดถูกหยุดเวลาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น คำถามของเราก็คือว่า เราจะทำอย่างไร ที่จะไม่ให้เมื่อมีประกาศใช้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่และมีการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วจะไม่เป็นการไปกดนาฬิกาของระเบิดเวลานั้นให้เดินหน้าต่อไป นี่คือความจำเป็นที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องมีภาคที่สี่ การปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง นี่คือความจำเป็นที่จะต้องมีองค์กรที่เรียกว่าสภาการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ คณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติและคณะกรรมการเสริมสร้างความปรองดองแห่งชาติ ท่านประธานครับเรายืนยันว่าทุกองค์กรไม่ใช่การสืบทอดอำนาจ เรายืนยันว่าทุกองค์กรเป็นความพยายามที่จะสืบสานภารกิจเพื่อหยุดยั้งความขัดแย้งและวิกฤตของชาติ เป็นการสืบสานภารกิจในลักษณะของการทำลายล้างระเบิดเวลาไม่ใช่กดนาฬิกาให้ระเบิดเวลาเดินต่อไปหลังประกาศใช้ร่างรัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ นี่คือหลักการครับ แต่ในส่วนรายละเอียด รูปแบบขององค์กร องค์ประกอบขององค์กร รวมทั้งอำนาจหน้าที่ขององค์กร ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้อภิปรายกันมาพอสมควร และที่สังคม ตั้งข้อสังเกตกันไว้ คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ยินดีรับฟังครับ ท่านประธานครับอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราไม่เพียงแต่เขียนแนวทางการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองไว้เฉยๆแล้วก็ส่งมอบให้รัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเป็นครั้งแรกหลังร่างรัฐธรรมนูญประกาศใช้นำไปดำเนินการ ก็เพราะเราเห็นว่าไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ครับ ไม่ใช่รัฐบาลใหม่ไม่อยากทำครับ แต่เรื่องของการปฏิรูป ที่ต้องใช้ความกล้าหาญและต้องมีผู้เสียประโยชน์มีผู้ได้ประโยชน์นั้น เป็นเรื่องที่ทำได้ยากในระบบการเมืองที่ต้องขึ้นอยู่กับคะแนนนิยมทางการเมือง จากการเลือกตั้ง และก็อาจจะมีคำถามว่า ทำไมไม่ดำเนินการปฏิรูปประเทศและสร้างความปรองดองให้สำเร็จเสียก่อนประกาศใช้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่และมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ คำตอบก็คือว่า ภารกิจของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องเป็นไปตามตารางเวลาที่กำหนดไว้ใน รัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น และตามภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมาตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น เราเห็นว่าการปฏิรูปไม่อาจสำเร็จเสร็จสิ้นได้ก่อนประกาศใช้ร่างรัฐธรรมนูญและการเลือกตั้งที่จะตามมา ภายหลังนะครับ รวมทั้งการปรองดองด้วย อาจจะมีคำถามตามมาอีกว่า ถ้าเราบัญญัติกลไกพิเศษที่นอกเหนือไปจากระบบบริหารราชการแผ่นดินตามปกติไว้ในภาคสี่นี้ จะไม่เป็นการสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้น ระหว่างกลไกบริหารราชการแผ่นดินตามปกติของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งหน้า กับกลไกที่ เราบัญญัติขึ้นในภาคสี่นี้หรือ คำตอบก็คือว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น หากทุกฝ่ายเห็นความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงประเทศ และ อำนาจหน้าที่ของกลไกพิเศษนี้ก็จำกัดอยู่เพียง ยี่สิบสอง มาตราในภาคที่สี่ ซึ่งจะมีอายุอยู่เพียง ห้า ปี ยกเว้นมีการทำประชามติต่อออกไปอีกก็ไม่เกิน ห้า ปี และถ้ามีความขัดแย้งกัน ก็คือว่า สิ่งที่กลไกในภาคสี่นี้เสนอไปยังรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่บริหารประเทศ อยู่ เกิดมีความเห็นแตกต่างกัน และสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยืนยันด้วยคะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาด ก็จะนำประเด็นนั้น ไปสู่การตัดสินใจของประชาชนทั้งประเทศโดยการลงประชามติ ท่านประธานครับบทบัญญัติใน ภาคที่สี่ การปฏิรูปประเทศนั้น เราได้ บัญญัติให้มี กลไก อยู่ในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา สองร้อยแปดสิบ นะครับ อาจจะมี คำถามมีความเห็นที่แตกต่างกันถึงเรื่อง องค์ประกอบของสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ คณะกรรมาธิการยินดีรับฟังครับ และขอยืนยัน ด้วยสัตย์ด้วยความบริสุทธิ์ว่า องค์ประกอบที่ได้นำเสนอมา ในร่างรัฐธรรมนูญในภาคที่สี่นี้ ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะ เป็นการสืบทอดอำนาจให้กับสภาปฏิรูปแห่งชาติให้กับ สภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่ประการใดแต่เพราะเล็งเห็นว่า หาก บัญญัติเนื้อหาการปฏิรูปประเทศที่มาจากมันสมองของท่านทั้งหลายที่เป็นสภาปฏิรูปแห่งชาติณที่นี้ซึ่งเดี๋ยวก็จะได้อภิปรายกันนับร้อยคนเกี่ยวกับบทบัญญัติในทั้ง ยี่สิบสอง มาตรานี้ ไปให้กับกลุ่มคนที่เข้ามาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ก็อาจจะมีปัญหาในการสานต่อ เพราะเป็นธรรมดาอยู่เองครับว่า ทุกท่านทุกคน แม้จะมีความสามารถเท่ากันเนี่ย ทุกท่านก็อยากจะเริ่มต้นงานที่เป็นงานของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพยายามบัญญัติไว้ว่าให้สมาชิกสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศมาจากสมาชิกสภา ปฏิรูปประเทศ หกสิบ คนนั้น ก็เป็นเพียงเจตนาที่ ต้องการที่จะให้ ส่วนหนึ่งของท่านนั้นเข้าไปสืบสารงานที่ท่านริเริ่มเอาไว้ แต่ถ้าท่านเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำกระผมและกรรมาธิการทุกท่านพร้อมที่จะน้อมรับฟังและก็บันทึกไว้อย่างละเอียดเพื่อเราจะได้นำไปทบทวนในช่วง หกสิบ วันต่อมา ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าหลักการของเราก็คือ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไม่ใช่เป็นเพียงเมื่อประกาศใช้แล้วเมื่อมีการเลือกตั้งทั้ง ครั้งใหม่แล้วจะปล่อยให้บ้านเมืองกลับไปสู่สถานการณ์ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่จะเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่ ต้องมีกลไกในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ เวทีเริ่มต้น ในการที่จะสร้างความปรองดองอย่างเป็นจริงเป็นจังอย่างที่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรองรับไว้ ดำเนินการควบคู่กันไปด้วย แต่องค์ประกอบ ทั้งของบุคคลทั้งของอำนาจหน้าที่ ทั้งของถ้อยคำถ้อยความต่างๆในร่างรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสอง มาตรานี้ หากมีที่ใดที่ท่านสมาชิก คิดเห็นจะเสนอเป็นอย่างอื่นเพื่อการปรับปรุงแก้ไขประการใดก็ตาม คณะกรรมาธิการยินดีรับฟังเป็นอย่างยิ่งครับ จากนี้ไปก็จะมีกรรมาธิการขึ้นมาอธิบายภาพรวมต่อไปแล้วก็ในการปฏิรูปแต่ด้านรวมทั้งความปรองดองที่จะอภิปรายต่อเนื่องกันไปนั้น หากมีข้อสงสัยประการใดกรรมาธิการหลายท่านก็พร้อมที่จะชี้แจงกราบขอบพระคุณครับ